วันนี้นะนักตกปลานะครับว่าเย็นนี้บ่ายนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับพอมีเวลานิดหน่อยนะฮะ เราปั่นเหยื่อปั่นอะไรลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็ฝากร้านไว้กับแม่บ้านนะก็เรา ไปซ้ำหมายหน่อยนะครับเห็นว่าวันนี้ น้ำลงน่าจะมีสวายให้เราเล่นนะครับก็มีเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงครับฉับฉวยเอานะครับเราไม่ได้มีเวลาเยอะ ก็พอดีหมายนี้ผมไปเจอลุงท่านหนึ่งครับแกบ้านอยู่ติดน้ำนั่นแหละครับอยู่ในซอย หน้าหมาย แล้วก็ ไปครั้งแรกแกตกอยู่บนเรือก็เลยแบ่งหัวเชื้อแกไปใช้หมดก่อนนั่งตกกับแกเห็นแกใช้ คัน ที่เป็นคันเก่าๆครับแล้วก็ ปลายคันเนี่ยหักทั้งสองคันเลยนึกขึ้นได้ว่า เรามีคันอยู่หลังร้านนะไม่ได้ใช้นะครับคันประเภทสิบฟุตแบบยุคก่อนนะฮะเป็นคันเบอร์กลาสนะฮะ สองคันพอดีเลยวันนี้ก็เลยเอามาฝากลุงแกด้วยนะฮะแล้วก็ เอาเอ็นเอาอะไรมาฝากด้วยครับสร้างภาพซะเลยนะฮะวันนี้ฮะ เอาครับเดี๋ยวเราไปเข้าหมายกันตอนนี้ลุงแกก็น่าจะอยู่ที่หมายแล้วครับเจ็ดสิบกว่าแล้วยังตกปลาอยู่เลยน่ารักครับแต่แกไม่ชอบออกสื่อเท่าไหร่ครับ เอาครับเดินทาง น้ำก็ ประมาณเดียวกับเมื่อวานเลยนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปดูบ้านลุงหน่อยลุงอยู่บ้านไหมไม่รู้ นะฮะ เหลือน้อยครับน้ำใจฮะ เป็นเบ็ดเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะแล้วก็ เอ็นคอนเฟสนะแกบอกว่าแกชอบสี่สิบปอนด์เหนียวแน่นดีนะก็ เตรียมมาให้ เรียบร้อย เดี๋ยวฝากลูกสาวลุงไว้ <laughs> ลุงแกไม่อยู่นะออกไปธุระกับยาย ก็ฝากกับลูกสาวเขาไว้นะฮะ ฮะเตรียมตัวเตรียมของละ อุปกรณ์เดี๋ยวลงเลย ทำท่าไม่ดีฮะเหมือนฝนจะมานะ คึมๆเสียวเลย ลงไปแล้วสองคันนะครับก็ เวลาก็มีไม่มากเหมือนเดิมครับช่วงเย็นๆบ่ายๆนี่ก็ ทิ้งร้านได้แป๊บเดียวนะครับก็ ทำทุกอย่างเองหมดเลยวันนี้ ตั้งกล้องกดบันทึกอะไรอาจจะทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับตามสภาพนะฮะก็ช่องเล็กๆที่ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายนะครับตั้งกล้องเอา บางทีก็อาจจะวิ่งไปวัดปลาก่อนอาจจะไม่ได้อัดคลิปนะฮะก็เดี๋ยวรอปลัดอ้นเขาจะมาตามมาสักพักหนึ่งครับวันนี้เขาติดเรียนนะฮะ ไปเรียนเพิ่ม รออาจารย์ตั๊กนะอาจารย์ตั๊กไปประชุมวันนี้ก็ ใช้เดี่ยวนะฮะ ลุ้นกันครับวันนี้ เมื่อกี้ก็ลากยาววิ่งไปให้ล้ม ไม่ทันอีกวืด ชั่วโมงแรกสองตัวเอาไม่ได้เลยนะตอนนี้น่าจะสบายขึ้นแล้วนะเบนซ์มาแล้ว ดีขึ้นหน่อย ทั้งตากล้องทั้งสับเดี๋ยวช่วยกัน รอบนี้เราน่าจะไม่พลาดแล้วเราอยู่สองคนแล้ว คนเดียวมันชุลมุนนะ เมื่อกี้ก่อนมาก่อนมาไปทำอะไรมา
ขับไปขับรถสำรวจ พื้นที่ประมาณสี่ห้ารอบครับ
อ่ะเอาหัวเชื้อไปลงร้านไหน
อ๋อ ฝากด้วยนะครับ ผมเอาหัวเชื้อไปลงที่ร้านชโดสามสิงห์บุรี
หัวเชื้ออะไรหัวเชื้ออะไร
ฝาก หัวเชื้อระเบิดหมายครับ สีแดง
อืม ตอนนี้ลงกี่ร้านแล้ว
อ่ามีร้านลุงจ่าฟิชชิ่งบางระจันแล้วก็สิงห์บุรีฟิชชิ่งช็อปร้านชโดสามสิงห์บุรีแล้วก็หน้าหมายทับยาร้านปทุมนะครับ
ตามไปอุดหนุนก็ได้ครับกำลังมาแรง
ฝากไปตำกันด้วยนะครับ งานสวายขอให้บอก
กำลังมาแรง ต้องเข้าเลยใช่ไหม
มีตัวเป็นโดน
จัดไปครับ แล้วก็ฝากหัวเชื้อน้ำเบนซ์ด้วยนะครับ กำลัง เป็นวัยรุ่นสร้างตัวอยู่ครับช่วงนี้จริงๆน้ำเบนซ์นี่เขาเป็นตำนานมานานแล้วนะครับแต่ว่า เขาชอบทำอะไรทำที่หลังทำช้านะ
ทำช้าครับขี้เกียจครับ
ปริง ทำทำช้าหน่อยเบ็ดก็เพิ่งจะผูกมาวางขาย
ทำช้า
นะครับ เบ็ดเบ็ด งานเทโพนะเบนซ์นี่คือกระแสตอบรับดีมากครับสำหรับที่ร้านนะเหยื่อ หัวเชื้อต่างๆก็โอเคเลยนะครับไปอุดหนุนนะเบนซ์กันได้นะครับผลิตภัณฑ์ระเบิดหมายนะครับแล้วก็ตะกร้อรากช้างนะครับ เอาครับเดี๋ยวเราลุยเรื่องตกปลากันต่อดีกว่า ชั่วโมงกว่าผ่านไปนะฮะวันนี้บุญมีกำบังสามตัวแล้วเอาไม่ได้เลยนั้นน้ำยุบแล้วไม่รู้ตออะไรมันเข้ามานะครับก็ เข้ามาพันข้างหน้าหมดเลยสามตัว เรียบร้อยเอาไม่ได้เลยซากตัวเดี๋ยวแก้เกมกันใหม่ เดี๋ยวหาวิธีกันใหม่ นี่ก็ลงไปคนละสามคันแล้วครับกับน้าเบนซ์ เฝ้ากันต่อนะฮะ ตามมานั่งเล่นด้วยนะฮะวันนี้ เบ็ดใหม่ยังไม่เจอมาลง <laughs> เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นนะ ครับลุ้นต่อนี้ โอเคผมปิดกล้องปุ๊บวัดปั๊บ สวายเก็ตคาโบะเลยอย่างเงี้ย
แน่มาสู้ข้างหน้าด้วย ไอ้โกกมาดูแล้วเลย
โกก โกกว่า
นั่นเนี่ย
อ่านั่นไง สวายเก็ตข่าวโบ๊ะบอกแล้วกินตรงเนี้ย
แสดงว่าไอ้ที่กินรอบแรกก็น่าจะยี่ห้อนี้แหละ
น่าจะยี่ห้อนี้แหละ เฮ้ยอย่าอย่าเข้านะวันนี้ออกไปก่อนนะเขามาเล่นสวายกันนะ
ระเบิดใหม่ครับ
ส่งสายหน้าไปหน่อย
อุตส่าห์สงสัยหน้าดูดิ ไซส์ไม่ให้เกียรติตัวเบ็ดเลย
ดูข้างหลังดำมืดเลยนะฝนทำท่า ทำมาแล้วเสร็จเลยนะ เสียท่าเลย เฮ้ยวันนี้วันอะไรวะ
แล้วเพิ่งตีไปด้วย
ห้าตัวไม่ได้ป่า บ้าหรือเปล่า วันอะไรเนี่ย ห้าแล้วนะ
จะบอกว่าปลาไม่กินมันก็ไม่ใช่
ห้าแล้วนะคุณเบน
ดูนะ เดี๋ยวก่อนตัวเบ็ดนั้นมันคมเปล่า
ก้าวขามาจากบ้านวะ โอ้ วืด หนึ่ง
มันวืดมันวืด
วืดสอง วืดแรกที่ล้มอันนี้วืดที่สอง แล้วก็วัดติดเข้าต่อสาม สุดยอดไหม
สุดยอดครับ
ไม่มีใครทำได้อย่างนี้หรอก
โนหนึ่งเลยครับวันนี้กินอยู่คนเดียวแล้วก็ปล่อยอยู่คนเดียว เอาเอาเนี่ยเอา
ท้อแท้ ไม่ใช่ท้อแท้ธรรมดาท้อแท้แท้ อ่ะ สูตรข้นกลับมาแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้อง อือหือกลิ่นนี้ได้กลิ่นหน้าลาบวชมากเลย หอมมาก
กลิ่นหอมฟุ้งเลยฮะ
หน้าลาบวชไปกินอะไร
อ่า
ไอ้ไอ้ขนมอะไรที่มันหอมหอม
อืม ขนมชั้น
ขนมชั้นนี่กินไม่ได้
กินไม่ได้
กินแล้วปากแตกนะ
ทำไมทำไมถึงแตกพี่
ขนมชั้นไหนฉันไม่ให้เธอกิน
โอ้
แก้แค้นให้ด้วย
นี่จะไหวแน่
แก้แค้นให้หน่อยแก้แค้นให้หน่อย
มันเบาจัง
มันสบายรุ่น อืม ขอหน่อยวะเนี่ย
นี่พี่ตรงป่านี่
อะไรวะ เรากินทีเดียววัดติด ไอเรากินห้าที ต่อเลี่ยมเลย อุ้ยสวายแก้ข่าวโบ๊ะเลยอะ
สับไหมเนี่ย
มันต้องอะไรมั้ง สับไปกลัวตะขอบินเนี่ยเอาเอาตึก
ปาตะโก้ครับ
สวายเกล็ดขาวโบ๊ะเลยยาย
เป็นไง ลากอย่างก็สวายอะ
สวายเกล็ดขาวโบ๊ะเลยหมานี้
สุด
แน่นอนแน่นอน
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ อย่าไปท้อ
เอาออกไอ้เหี้ย ต้องออกต้องออกไอ้สัส
ติดอีกแล้วใช่ไหม
กูบอกให้เอาออกไอ้เหี้ยมึงก็
กินอยู่กันต่อเมื่อ
ชิบหาย ไม่ออกมึงไง
มาปะมาปะ
มา
ออกออก
เอาดึงออกไปเลยไอ้เหี้ยดึงออก
อ๋อดิ โอ้โหจะออกไม่พัก กินอยู่หน้าต่อนี่ดึงออกมาจากต่อ
กูบอกให้มึงดึงออกมาไอ้เหี้ย อยู่ไหมนะ
อยู่
อยู่
โอ้ไปเหลี่ยมนั้นเลย
ตัวไม่ใหญ่ เฮ้ยพอได้ดีว่ะอย่าให้หลุดนะมึง กูมาแล้วบาทนั่นเนี่ยไอ้เหี้ย
มาทางนี้เลยพี่
มามาทั้งวันเลย
ฮะ
เนี่ย
ลอยเลยลอยเลย
กระชังกระชังกระชัง
เอ้า
เล็กกว่านี้โห หาย
ลากขึ้นแม่ง
เฮียพอได้ก็สองโล
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
วันแรกวันแรก
หกตัวใช่ไหม
เอ้า
เฮ้ยไอ้เฮียมัน
มีอะไรจะพูดไหม
มาแล้วหมานเลยไง
ฮะ
มีอะไรจะพูดไหมกับไอ้ห้าตัวที่ปล่อยไป
เฮ้ยกูมาเลยโชคดีเฮีย
ผมปล่อยปลาไปห้าตัวแล้วครับ
เฮ้ยเมียไม่ด่าบอกกลับบ้านได้แล้ว
โอ้โห ว่าจะล้างอาถรรพ์ได้
ต้องให้กูลงมา
เอาปลดล็อกจนได้
ขอบคุณคนสับด้วยครับ ปลาสวายไหม
รู้รู้จักแต่ปาตะโกก
โอเคลุยต่อ เรียบร้อยแล้วครับเราแก้อาถรรพ์ได้แล้วครับเพราะว่าประหลัดอ้นมาให้กำลังใจครับเราก็เลยขัง
หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวแดกไปครับมาถึงก็ได้เลย
เดินลงมาหัวกระไดปลากินเลยโอ้โหต้องไม่เชื่อต้องเชื่อนะต้องมีอัดกรอบของคอแล้ว
ตัวนี้ขลังครับ
ขังขังเพราะว่าห้าตัวก่อนนั้นที่ต่อหมดเลย โอ้นี่
นี่ขลังครับ
มือสับชั้นหนึ่งครับ มาสับบนฝั่ง
ใช่ครับไม่ทันครับ
ลากขึ้นฝั่งไปเลยฮะ
คนคนเยอะแรงเยอะครับ
บ้าพลัง
นี่ เป็นไง
ลุงจ่าบ้าพลังตลอดครับ
โอ้โหแต่
ของแท้ครับ งัดอย่างเดียว
สองชั่วโมงกว่ากับสามชั่วโมงอ่ะ
หัวเชื้อลุงจ่าครับ
แต่เรา ไม่ใช่ไม่กินนะครับกิน
มดแดง
ห้าทีก่อนหน้านี้ เอาป่าไม่ได้เลยนะครับมาได้ตัวที่หก ตัวที่หกมันไม่ใช่ไม่ติดนะครับติดแต่ว่าดึงออก ตัวอื่นมันขาดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองลุ้นอีกสักแป๊บหนึ่งครับก่อนฝนมาเพื่อจะได้สักตัวหนึ่งนะ ครับ
ตัวแรกครับ
ตัวแรกเพิ่งได้ครับ
ใส่เล็กๆตรงไหนครับนี่ ไปตรงไหนครับ อ๋อครับผม
เอาปลาก่อนนะ
มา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  ไม่เข้าไม่เข้าติดสายนะ
ติดสายเหรอ คันไหนคันไหน
ชนะชนะ
อ๋อคันนี้เหรอ
นะถ่ายคลิปยัง ปั๊ม
ถ่ายถ่าย เล่นเลยเล่นเลย เล่นเล่นมาก่อนเลยเพราะเปิดแก๊กไว้อยู่
ปั๊มมาแล้วมาแล้ว
เอาเลยเอาเลย เอาปลาให้ลอยก่อนขั้นแรก
สายนะ
ไปอยู่นะ โอเค
เฮ้ยมุดขี้อันตราย ปั๊มนี่นะ
ขึ้นตรงนี้ได้
โอ้สายดองดอง
มา ไอ้ดองไอ้ดอง โอ้โห
ปั๊ม
ก่อนนะไปไหนแล้วนะ
ปั๊มมุดไอ้นี่
จะขึ้นไหมเนี่ย
ปั๊ม ไม่ขึ้น
แป๊บนะ
สายอยู่นี่สาย โอ้โหเจอไหม โอ้โห
ดิ้นอยู่วะพี่
เงียบจังวะ โอ้โหอยู่อยู่
อืมต้องมันลึกปะเนี่ย
ไม่ไม่ลึก อยู่อยู่
แล้วมันคาด้วย
โอ้ โอ้โหเจอตัวไหม โอ้โห นี่คุณมุดลงไปสับใต้น้ำเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
โอ้โหไม่ธรรมดา
พี่อันนี้ก่อนเลย
โอ้โห
เดี๋ยวไม่ต่อเนื่อง เอาปลาใช่ไหม
เอา
เดี๋ยวผมจะได้กำหางดึงเลย
ยัดเข้มุดลงไปสับใต้น้ำเลย สุดยอดมือสับโอ้โหมีไซส์เนี่ย ร้อยตัวที่สองเข้ามาพันมาประมาณสามสี่คันเอง <laughs> โอเค
ปลาเขาเราเท่
แจ๋วแหวว เบสฉีดแม่งทุกสีอะโรงงานมาเอง
มันกินแบบนี้เลยเหรอ
โรงงานมาเองอะ เราหัวเชื้อ
นี่ไงดูนี่
บูดาเบสเหลืองขาวแดง
ฉีดจริงใช้จริง
ลงทุกสี <laughs> อันนี้ไปเป็นแม่สีเดี๋ยวปลาไปผสมข้างล่าง
นี่มันจะ
แปดทีเอาได้สองตัว น้ำตาเอกจะไหล ขุกขักเหลือเกิน โอ้โห ขึ้นใจ <laughs>
ก็ถ้ามีน้ำแข็งใสพวกอะไรมาเนี่ยใช้ได้
จำบะเลยนะ
ไปไป
นี่ไหม
ลงหลุมต่อ
ยังไม่ทันเกี่ยวปลาเกี่ยวหญ้าแล้ว สุดยอดไปแล้วครับ โอ้ยคันนี้ยังไงเนี่ย
ครับเดี๋ยว
ผลไปปล่อยนะฮะก็เมื่อกี้ได้มาอีกตัวหนึ่งนะฮะ เข้ามาพันป่าอยู่ข้างหน้านะนะเบน ล้วงลงไปสับให้ใต้น้ำเลยนะเมื่อกี้นี้ก็ พันสายพันอะไรเข้ามาตัวสามสี่โลก็ตัวกำลังสนุกเลยฮะ กระแสน้ำค่อนข้างแรงแล้วก็โอกาสติดต่อสูงมากวันนี้กินไปแปดทีได้มาสองตัวเองนะฮะ นี่น่าจะเป็นไม้ท้ายๆแล้วครับเกือบเกือบห้าโมงแล้วเดี๋ยวสักพักก็กลับกันแล้วรอลุ้นอีกสักไม้หนึ่ง นะฮะ ก็เฝ้ากันดูนะฮะ ฝนไม่แรงมากไปปล่อยก็พอได้อยู่ <laughs> เอาครับเดี๋ยวเราลุ้นกันอีกสักแป๊บหนึ่ง สวายแม่น้ำขาวใสปิ๊งนวล อย่างนี้มันต้องห่อหมก <laughs> แล้วมารู้สาเหตุตอนเย็น หมายสุดท้ายที่ดึงแล้วติดเราลากขึ้นมา เป็นข้าวเบ็ดเก่ามันลอยมาติดครับปลาวิ่งเข้าไปติดหมดเลยแต่ทีนี้ ถ้ามันติดขึ้นมาตอนเช้านะเราน่าจะได้หลายตัว ไม่ใช่ตอนเช้าที่เรามาเกือบเที่ยงแล้ว ก็ ไม่เป็นไรใครมาตกต่อก็เดี๋ยวพวกประหลัดอ้นเขาตกก็ สบายแล้วทีนี้ขึ้นได้ทุกตัว วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับสนุกสนานกันขอบคุณน้องเบนด้วยครับ มา สับแบบขั้นเทพมากเลยวันนี้ได้เห็นการสับใต้น้ำนะ โอ้ น้องเบนก็ติดไปหลายตัวนะ เราไม่รู้ปัญหาไงตอนนี้เรารู้แล้ว รอบหน้าก็แก้ไขได้
มันก็ลงขึ้นมาหน่อยละข้างล่างติดพวกเชื้อข้าวเบ็ดเก่า
ใช่ เจ้าพระยาตอนนี้ก็ ยากหน่อยเนาะ ไม่ไม่ไม่เหมือนตอนเข้าจะจัดนะแต่ต้องบอกว่ายากหน่อยแหละ
ยากหน่อยตอนนี้กิน
น้ำมันขึ้น เรื่องของการหาหมายอะไรต่างๆด้วยก็ยากแต่พยายามดูหมายบ้านพวกบ้านยากนะ เพราะบางที่เนี่ยตอนนี้มัน ต้องผ่านบ้านเขาเข้าอะไรมันลำบากฮะ
ใช่ครับ
เอาครับขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยครับ พยายามจะทำคลิปออกมาบ่อยๆอันนี้อะไรก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ตรงนี้เขาก็มีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็ช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะนะ นี่มีแบรนด์แล้วทางนี้ก็มีร้านแล้วนะฮะก็ตามฝันกันไปครับใช้เวลาตามฝันมีเวลากลับมาเจอกันตกปลากันสนุกสนานเหมือนเดิมหัวเชื้อน้าเบนซ์ก็จะมีวางขายที่ร้านด้วยนะแต่หัวเชื้อ
ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับหัวเชื้อระเบิดหมาย
อ่า ครับอันนี้เขาก็
ก็ งานสว่างแม่น้ำงานเทโพใช้ได้ครับ
แล้วก็ ตะกร้องานตะกร้อน้าเบนซ์แข็งแรงมากครับเป็นสินค้าขายดีนะฮะอยู่ที่ร้านก็ไปอุดหนุนได้นะ ตอนนี้ก็เริ่มวางได้หลายร้านแล้วนะครับเริ่มที่รู้จักในวงกว้างงั้นขอบคุณที่สนับสนุนเราด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ